ค่ะ วันนี้พี่บิ๊กจะพามาชวน พวกเราทำสวนถาดยามว่างนะคะพอที่ตกดินฝนตกพรำๆไม่มีอะไรทำ ก็มาจัดสวนถาดเล่นๆนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์พร้อม องค์ประกอบพร้อม ทุกอย่างพร้อมนะคะ ก็จะมีเด็กในสวนนะคะมาจัดให้นะคะ ลองก้นกระถางกระถางมันเป็นชามนะคะ ชามนี้ประมาณ 13 นิ้วนะคะ ใส่มะพร้าวลงไปปุ๊บใส่ออสโมโคสนิดนึงโรยไปนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ตามด้วยดิน นะคะ จากสวนถาดเนี่ยเราจะใช้ถาดแบบกลมๆแบนๆเตี้ยๆแต่ว่าการไหลของน้ำเนี่ยสะดวกนะคะ มันก็ดินของเราก็ใช้ดินกระถางกระบองเพชรนั่นเลยค่ะที่ร่วนซุยนะคะ จัดดินแล้วก็เกลี่ยดินให้ถึงขอบของกระถาง นะคะ เสร็จแล้วร้อยจากนั้นก็จะเริ่มมองหาต้น นะคะ อันนี้เขาเรียกต้นประธาน ต้นประธานก็คือจะสูงนิดนึงนะคะ เป็นไม้กราฟ ก็เป็นโนโตคริสนะคะ เป็นโนโตคริสนะคะ เราก็จะมีการเอาออกจากกระถาง จากนั้นก็จะทำการ เขาเรียกว่าอะไร ขยุบขยุยตัดแต่งราก นะคะ ตัดแต่งรากเพราะว่ารากอะถ้ามันมีเยอะไปเพราะมันไปหักไปพับแล้วมันก็จะงอ ทำให้โตช้าตายไว นะคะนี่ก็ตัดพร้อมแล้ว อันนี้เป็นไม้กราฟที่พี่บิ๊กกราฟไว้ มากมายนะคะ ในคลิปก่อนๆนะคะ แต่อันนี้ก็จะลำบากนิดนึงตรงที่ว่า ด้วยกระถางมันตื้น แต่ต้นนี้มันสูงสูง นะคะ โอกาสที่มันจะ ดีดหรือว่าล้มน่ะก็มีสูงอันนี้ต้องฝีมือจริง ๆนะคะ จริงแล้วต้องเอาเตี้ยกว่านี้นิดนึงแต่ว่าบังเอิญว่าทรงมันสวย นะคะโอเคไม่เป็นไรเราก็อัดดินไป นะคะ ยังไงก็โต นะคะ การจัดสวนถาดนะคะลักษณะของมันก็คือจะมีต้นสูงสูงต่ำต่ำไล่เรียงลงไป นะคะ แล้วก็เราก็กลัวว่ามันจะโหงยมันจะล้ม แล้วก็เอาหินผานะคะ ที่มันทรง น่ารักน่ารักนะคะ ที่ร้านพี่บิ๊กมีขายนะคะ ตอนนี้พี่บิ๊กมาเปิดร้านอยู่ที่ ฟ้าใส โคราชด่านเกวียนนะคะ แวะได้นะคะ ข้างๆกับยูทูบเบอร์นิตยาเลยนะคะ พี่น้องกันนะคะ ตอนนี้ก็ตัดแต่งต่อไปก็เป็นต้น มะพร้าวทะเลทรายนะคะ อันนี้มะพร้าวทะเลทรายธรรมดานะคะ ใบยาวๆนิดนึง นะคะ นี่จัดก็ค่อยๆไล่เรียงไปมันแล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็จะชอบแบบ ตะมุตะมิเนาะ แต่อันนี้ก็จะมี แอสโต มีเข็มเงิน มียิมโน นะคะ ที่จัดเตรียมไว้ นะคะ อ่ะนะคะ ตอนนี้เราก็โรยหินเบสิกนะคะ หินตรงนี้เราใช้สำหรับประคองร่างของไม้ที่เราจัดลงไปเพื่อให้เขาตรง ต่อไปเราก็เริ่มกระบวนการตกแต่งอาจจะใช้หินสีนะคะโรยด้านบน โรยด้านบนเพื่อให้สีสันสดใส นะคะ เป็นลาย เพราะว่าถ้าเวลาเราจัดสวนเนี่ย ถ้าเราใช้หินสี สวยๆเลยเนี่ย มันจะแพงเพราะว่าหินสีสวยๆเนี่ย มันเป็นหินที่มันฟอกแล้วก็ทำสีมา มันจะมีราคาสูงกว่าหินธรรมดา นะคะอันนี้เราก็ต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์ของเราคืออะไร ก็คือใช้หินธรรมดาในการประคองร่างของกระบองเพชรให้มันอยู่ตรงต้นตรงนะคะ ก็ส่วนหินสีแล้วคือความสวยงามนะคะ ไม่แน่ใจว่า FC จะมองเห็นความแตกต่างของหินสีกับหินธรรมดาหรือเปล่า เพราะว่ามันกลางคืนเนาะ ก็เป็นวันนี้วันเสาร์นะคะ เราขายของก็กว่าลูกค้าจะซาจะมาว่างทำก็เล่นเอาซะเย็นเลย นะคะ ก็ลูกค้าก็มีมาให้เราจัดให้เรื่อยๆนะคะ อ่ะอันนี้ ในขั้นตอนต่อไปเป็นเรื่องของการตกแต่งโดยการใช้สิงสาราสัตว์เข้ามาเสริมให้สวนของเราดูตะมุตะมิ นะคะ อันนี้ที่ร้านเราก็มีขายนะคะ มีเห็ดนะคะ เชื้อราเยอะมาก เห็ดเลยงอกขึ้นมานะคะ มีเห็ดนะคะ มีนกนะคะ มีนกมีอะไร นะคะ นี่เราก็มีขายที่ร้านไม่แพงตัวละ5 บาท 7 บาทนะคะ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ ต้นทุนนะคะ ก็พอให้ได้สวยงาม นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณมากค่ะ